สวัสดีค่ะ พบกันค่ะกับครูพิมพ์นะคะ ในรายวิชาคณิตศาสตร์ค่ะ ของชั้นประถมศึกษาปีที่ 4 นะคะ เจอกันค่ะคลิปที่ 41 แล้วนะคะ คลิปนี้คุณครูจะพาเราขึ้นเรื่องใหม่นะคะ เราเปิดหนังสือค่ะ บทที่ 3 นะคะ เรื่องการคูณและการหารค่ะ เราเปิดหนังสือค่ะ หน้าที่ 107 นะคะ เรามาดูเรื่องการคูณก่อนเลยค่ะ การคูณนะคะ ดูที่ตัวอย่างเลยค่ะ การคูณจำนวน 1 หลักกับจำนวนมากกว่า 4 หลักนั่นเองค่ะ มากกว่า 4 หลักก็จะเป็นหลักแสน หลักล้านใช่ไหมคะ ถ้าเป็น 4 หลักก็ต้องเป็นหลักหมื่นค่ะ เรามาดูที่ตัวอย่างเลยนะคะ พิจารณาการหาผลคูณของ 3 คูณกับ 41,312 ค่ะ เนื่องจาก 3 คูณกับ 41,312 เท่ากับ 41,312 บวกกัน 3 ครั้งนั่นเองค่ะ เพราะว่ามันคูณกับ 3 ใช่ไหมคะ แล้วก็บวกกันไปเรื่อยๆค่ะ การคูณและการบวกก็เหมือนกันนะคะ ในการสร้างแม่สูตรคูณ ถ้าสมมุติเราจะสร้างแม่ที่ 55 ใช่ไหมคะ เราก็เอา 55 ค่ะ บวกกันลงไปเรื่อยๆ ถ้าเราจะหา 55 คูณ 12 เราก็ต้องเอา 55 ค่ะ บวกกันไปทั้งหมด 12 ครั้งนะคะ เรามาดูเลยค่ะ ดูที่หลักหน่วยเป็นเลขอะไรคะ หลักหน่วย ในตัวอย่างตรงนี้ขอบอกว่าให้เอา 41,312 บวกกัน 3 ครั้งนั่นเองค่ะ เราก็ต้องตั้งหลักให้ตรง หน่วย 10 ร้อยพันหมื่นตั้งให้ตรงนะคะ ถ้าเราตั้งหลักไม่ตรง เราจะคูณหรือจะบวกลำบาก แล้วก็หลักมันก็จะคลาดเคลื่อนด้วยค่ะ หลักหน่วยนะคะ เป็นเลข 2 ทั้งหมดเลยใช่ไหมคะ ก็2บวก2บวก2ใช่ไหมคะ เป็นเท่าไหร่ เป็น 6 หรือ 3 คูณกับ 2 3 มาจากไหนก็มี 2 ทั้งหมด 1 2 3 มี 3 มี 2 ทั้งหมด 3 ตัว คูณกับ 2 ก็เป็นเลข 2 ใช่ไหมคะ ก็เท่ากับ 6 เหมือนกัน หลัก 10 ค่ะ หลัก 10 มี 1 ด้วยกัน 3 ตัวเหมือนกันนะคะ ก็ 10 บวก 10 บวก 10 ค่ะ เป็น 30 นะคะ หรือค่ะ 3 คูณ 10 ก็เป็น 30 นะคะ เราไปดูที่หลักร้อยค่ะ หลักร้อยของเราเป็นเลข 3 ทั้งหมดใช่ไหมคะ ทั้ง 3 ตัวเลย ก็หลักร้อยก็ต้องมีเลข 0 2 ตัว ก็ 300 บวก 300 บวก 300 ค่ะ เท่ากับ 900 นะคะ หรือ 3 คูณกับ 300 ก็เท่ากับ 900 เหมือนกันค่ะ ดูที่หลักพัน หลักพันของเราเป็นเลข 1 หลักพันคิดจากก็เอาบวกกัน 3 ครั้งค่ะ 1,000 บวก 1,000 บวก 1,000 3 ครั้งนะคะ เท่ากับ 3,000 ค่ะ หรือจะเอา 3 คูณกับ 1,000 นะคะ ก็เท่ากับ 3,000 เหมือนกันค่ะ คิดที่หลักหมื่นค่ะ หลักหมื่นเป็นเลข 4 ทั้งหมด 3 จำนวนเลยใช่ไหมคะ ก็ 40,000 บวก 40,000 บวก 40,000 ด้วยกัน 3 ครั้ง ก็เท่ากับ 12,000 ใช่ไหมคะ หรือ 3 คูณกับ 40,000 ก็เท่ากับ 12,000 เหมือนกันค่ะ ก็เขียนลงไปให้เรียบร้อยนะคะ เรามาดูอีกวิธีหนึ่งค่ะ ก็คือใช้วิธีการคูณไล่ลำดับค่ะ จากหลักหน่วยไปจนถึงหลักหมื่นเรื่อยๆนะคะ เวลาคูณนะคะ ดูที่หลักหน่วย ข้างบนเขาเรียกว่าตัวตั้ง ข้างล่างเขาเรียกว่าตัวคูณนะคะ ดูค่ะ อันดับแรก เราจะต้องเอาตัวคูณค่ะ ไปคูณกับตัวตั้งนะคะ ไล่ไปทีละหลักหน่วย 10 ร้อยพันหมื่น อันดับแรก 3 ก็ต้องคูณ 2 เพราะว่า 2 อยู่ในหลักหน่วย 3 คูณ 2 เป็นเท่าไหร่คะ เป็น 6 ค่ะ ต่อไป 3 คูณ 1 เป็นเท่าไหร่คะ เป็น 3 ต่อไปนะคะ 3 คูณ 3 เป็น 9 ต่อไปอีก 3 คูณ 1 ก็เป็น 3 ต่อไปอีกค่ะ 3 คูณ 4 เป็น 12 ถ้าตัวข้างหน้าไม่มีตัวคูณอีก เราก็เขียนลงไปให้หมดเลยค่ะ ก็คือ 12 นั่นเองค่ะ ดังนั้นค่ะ 3 คูณกับ 41,312 ก็เท่ากับ 123,936 เหมือนกันทั้ง 2 วิธีเลยค่ะ เราเปิดหน้าที่ 108 ต่อเลยนะคะ หน้าที่ 108 จะมีตัวทดด้วยนะคะ ก็ใช้การคูณเหมือนกัน โจทย์เขาให้มาก็คือพิจารณาการหาผลคูณของ 4 คูณกับ 61,723 ค่ะ ตัวตั้งของเราก็ต้องเป็นจำนวนที่มากนะคะ ก็เอา 61,723 ตั้งค่ะ ก็คือตัวข้างบนนะคะ ตั้งไว้ ตัวคูณก็คือ 4 ค่ะ คูณไปทีละหลักนะคะ หลักหน่วย หลักสิบ หลักร้อย หลักพัน หลักหมื่น ไล่ไปทีละหลักนะคะ ต้องไล่หลักหน่วยก่อน เอาแม่ 4 มาดูค่ะ 4 คูณ 3 เป็น 12 ค่ะ เวลาทดใส่หลักหน่วยทดหลัก 10 หรือใส่ตัวข้างหลังทดตัวข้างหน้า ก็ใส่ 2 ทด 1 นะคะ ต่อไป 4 คูณ 2 เป็นเท่าไหร่คะ เป็น 8 ใช่ไหมคะ มีอะไร มีตัวทด 1 ก็เป็น 9 ค่ะ ต่อไป 4 คูณ 7 เป็นเท่าไหร่คะ 4 คูณ 7 เป็น 28 ใช่ไหมคะ ใส่ข้างหลังทดข้างหน้า หรือใส่หลักหน่วยทดหลัก 10 ก็ใส่ 8 ค่ะ ทด 2 ต่อไปก็ 4 คูณ 1 เป็น 4 แล้วมีตัวทดอีก 2 ค่ะ 4 บวก 2 ก็เป็น 6 นะคะ ต่อไปก็4คูณ6เป็นเท่าไหร่คะ เป็น 24 แต่มีตัวที่จะคูณอีกไหม ไม่มีแล้ว เราก็เขียน 24 ลงไปเลยค่ะ ดังนั้นค่ะ 4 คูณกับ 61,723 นะคะ จะมีผลลัพธ์อยู่ที่ 246,892 นั่นเองค่ะ เปิดหนังสือหน้าที่ 109 ต่อเลยนะคะ เปิดแล้วใช่ไหมคะ เรามาดูตัวอย่างที่เราจะต้องทำกันดีกว่าค่ะ นี่คือตัวอย่างนะคะ หาผลคูณของ 760,912 ค่ะ คูณกับ 5 นะคะ ตัวตั้งของเราจะต้องเป็นจำนวนที่มาก ก็เอา 760,912 ตั้งคูณกับ 5 เราก็ต้องดูที่แม่ 5 ตั้งหลักให้เรียบร้อยนะคะ ข้อนี้จะมีการทด พอเราคูณเสร็จแล้วเราก็ต้องมาทำการประมาณค่าด้วยค่ะ เราต้องคูณกันออกมาก่อนนะคะ ตัวแรก 2 คูณกับ 5 ค่ะ โดยไล่จากหลักหน่วยนะคะ 2 คูณ 5 เป็น 10 ใส่ 0 ค่ะ ทด 1 ใส่ตัวข้างหลัง ทดตัวข้างหน้า ใส่หลักหน่วยทดหลัก 10 นะคะ ต่อไปค่ะ 5 คูณ 1 เป็น 5 ใช่ไหมคะ มีตัวทด 1 ก็เป็น 6 ค่ะ 5 คูณ 9 เท่ากับ 45 ก็ใส่ 5 ทด 4 นะคะ 5 คูณ 0 เป็นเท่าไหร่คะ เป็น 0 แต่มีอะไรคะ มีตัวทดก็เขียนลงไปค่ะ เป็น 4 นะคะ เพราะมีตัวทด 4 ต่อไปก็ 5 6 เป็น 30 ก็ใส่ 0 ค่ะ ทด 3 นะคะ ต่อไปสุดท้าย 5 คูณ 7 5 คูณ 7 เป็น 35 ใช่ไหมคะ มีตัวทดอีก 3 ค่ะ บวกเข้าไป 35 บวก 3 ก็จะเป็น 38 ไม่มีตัวที่จะให้คูณแล้ว เราก็เขียนลงไปให้หมดเลยค่ะ ผลลัพธ์ที่เราได้นะคะ ที่เราคูณกันมาแล้วก็คือ หน่วย 10 ร้อย ใส่คอมมา หน่วย 10 ร้อย แล้วก็ใส่คอมมานะคะ ก็ 3,804,560 ค่ะ เรามาดูข้างๆตรงนี้เลยนะคะ เราจะต้องทำการประมาณค่าแล้วก็ดูว่าสมเหตุสมผลหรือเปล่าสิ่งที่เราประมาณค่าออกมา แล้วก็ผลลัพธ์ที่เราหาได้นะคะ พิจารณาความสมเหตุสมผลค่ะ เนื่องจากตรงนี้ให้เราลอกโจทย์ลงมาเลยนะคะ 760,912 ค่ะ ในการประมาณค่าจำได้ไหมคะ ถ้าเป็นหลักแสนเราก็ต้องดูที่หลักหมื่นใช่ไหมคะ ถ้าเป็นหลักหมื่นเป็น 0 1 2 3 4 ให้เราคงค่าหลักแสนไว้เท่าเดิม แล้วก็เปลี่ยนทั้งหมดเป็นเลข0ใช่ไหมคะ แต่ตรงนี้เป็นเลข 6 ก็5ถึง9 5 6 7 8 9 ให้เราเพิ่มอีก 1จำนวนในหลักแสน หลักแสนของเราเป็นเลข 7 7 บวกอีก 1 ก็จะเป็น 8 ค่ะ พอเราบวกกันเสร็จแล้วใช่ไหมคะ เราก็เปลี่ยนหลักหน่วยจนถึงหลักหมื่นนะคะ เปลี่ยนไปเลยค่ะ เป็นเลข 0 ให้หมด ก็จะมีค่าประมาณอยู่ที่ 800,000 นะคะ และตรงนี้ก็นำค่าประมาณที่เราประมาณได้ค่ะ ก็คือ 800,000 นะคะ มาคูณกับตัวคูณของเราก็คือ 5 นั่นเอง ก็จะอยู่ที่ 4 ล้านใช่ไหมคะ แสดงว่า 3,804,560 สมเหตุสมผลหรือเปล่า เราดูที่ตรงนี้นะคะ เราจะต้องประมาณค่ะ มันเป็นหลักล้านใช่ไหมคะ เราก็ต้องดูที่หลักแสน เลข 8 ใช่ไหมคะ เป็นหลักแสน ถ้าเป็น 5 6 7 8 ใช่ไหมคะ ให้เราบวกเพิ่มอีก 1 จำนวนค่ะ หลักล้านของเราเป็นเลข 4 4 บวก 1 หลักล้านของเราเป็นเลข 3 3 บวก 1 ก็จะเป็น 4 ใช่ไหมคะ พอเราบวกเสร็จแล้วเราก็เปลี่ยนหลักแสนไปจนถึงหลักหน่วยเป็นเลข 0 ข้อนี้ก็จะประมาณ 4 ล้านเหมือนกัน แสดงว่าสมเหตุสมผลนะคะ เรามาดูตัวอย่างข้างล่างเลยค่ะ ข้อที่ 1 นะคะ 8 คูณกับ 34,419 ค่ะ ตัวตั้งจะต้องเป็นจำนวนที่มากก็เอา 34,419 ตั้งนะคะ คูณกับ 8 ก็คือตัวคูณ เราก็ต้องดูที่แม่ 8 ค่ะ คูณไปทีละหลัก เริ่มจากหลักหน่วยไปจนถึงหลักหมื่นนะคะ 8 คูณ 9 เป็นเท่าไหร่คะ 8 คูณ 9 เป็น 72 ใส่ 2 ทด 7 ค่ะ 8 คูณ 1 เป็น 8 ใช่ไหมคะ บวกอีก 7 เป็นเท่าไหร่คะ 8 ไม่แน่ใจนับอีก 7 ก็เป็น 15 ค่ะ ใส่ 5 ทด 1 นะคะ 8 คูณ 4 เป็นเท่าไหร่คะ 8 คูณ 4 เป็น 32 ค่ะ บวกตัวทดอีก 1 เป็น 33 ก็ใส่ 3 ทด 3 นะคะ 8 คูณกับ 0 เป็นเท่าไหร่คะ 8 คูณ 0 ได้ 0 นะคะ แต่เรามีอะไรคะ เรามีตัวทดก็เขียนลงไปค่ะ เป็น 3 ใช่ไหมคะ สุดท้าย 8 คูณ 3 เป็น 24 มีตัวคูณข้างหน้าอีกไหม ไม่มี ก็เขียนลงไปให้หมดเลยค่ะ 24 คำตอบนะคะ ไล่หน่วย หน่วย 10 ร้อย เป็นหลักแสนใช่ไหมคะ ตอบ 243,352 เรามาดูข้างๆค่ะ พิจารณานะคะ พิจารณาการสมเหตุสมผลหรือเปล่า เนื่องจากตรงนี้เขาให้โจทย์มาแล้ว เป็นหลักหมื่นใช่ไหมคะ ถ้าเป็นหลักหมื่นเราก็ต้องประมาณที่หลักพัน หลักพันของเราเป็นเลข 0 ใช่ไหมคะ ถ้าเป็น 0 จนถึง 4 ให้เราปัดทิ้งให้หมดค่ะ ตั้งแต่หลักพันไปจนถึงหลักหน่วยนะคะ ก็จะประมาณอยู่ที่ 30,000 ค่ะ และตรงนี้ให้เรานำค่าประมาณที่เราหาได้ค่ะ คือ 30,000 คูณกับ 8 ก็คือตัวคูณที่โจทย์กำหนดให้นะคะ จะเท่ากับ 240,000 ค่ะ เรามาดูผลลัพธ์ที่เราได้นะคะ ผลลัพธ์ก็เป็น 243,352 เหมือนกันใช่ไหมคะ แสดงว่าก็ 240,000 เหมือนกัน แสดงว่าข้อนี้สมเหตุสมผลนะคะ เรามาดูข้อที่ 2 กันเลยค่ะ เรามาดูข้อที่ 2 นะคะ 427,531 คูณกับ 6 นะคะ วิธีทำก็ไล่หน่วยค่ะ ไล่หน่วยตั้งแต่หลักหน่วยไปจนถึงหลักแสนนะคะ หลักหน่วยหลักสิบหลักร้อยหลักพันหลักหมื่นหลักแสนนะคะ ตัวคูณก็คือ 6 เราต้องดูแม่ 6 ค่ะ คูณไปทีละหลักเลยนะคะ เริ่มจากหลักหน่วยก่อน 6 คูณ 1 เป็น 6 นะคะ 6 คูณ 3 เป็น 18 ใส่ 8 ทด 1 ค่ะ 6 คูณ 5 เป็น 30 นะคะ บวกตัวทดอีก 1 เป็น 31 ใส่ 1 ทด 3 ค่ะ 6 คูณ 7 เป็นเท่าไหร่คะ คูณ 7 เป็น 42 ใช่ไหมคะ 42 บวกกับอีกตัวทด 3 เป็น 45 ก็ใส่ 5 ทด 4 ค่ะ 6 คูณ 2 เป็น 12 ใช่ไหมคะ บวกตัวทดอีก 4 เป็น 16 ก็ใส่ 6 ค่ะ ทด 1 นะคะ 6 คูณ 4 เป็นเท่าไหร่คะ 6 คูณ 4 เป็น 24 บวกตัวทด 1 เป็น 25 เพราะว่าข้างหน้าไม่มีตัวที่จะคูณแล้ว เราก็เขียน 25 ลงไปเลยค่ะ เรามาไล่หน่วยค่ะ หน่วย 10 ร้อย หน่วย 10 ร้อย ข้อนี้ตอบ 2,565,186 ค่ะ เรามาดูช่องพิจารณาความสมเหตุสมผลกันนะคะ เนื่องจาก 427,531 ค่ะ มีค่าประมาณอยู่ที่ 400,000 นะคะ และตรงนี้ให้เรานำค่าประมาณที่เราหาได้มาคูณกับตัวคูณหรือ 6 นั่นค่ะ คูณกันแล้วนะคะ จะมีผลลัพธ์อยู่ที่ 2,400,000 ค่ะ อันนี้เป็นเท่าไหร่ 2,400,000 เหมือนกันหรือเปล่า ใกล้เคียงกัน แสดงว่าข้อนี้สมเหตุสมผลนั่นเองค่ะ เรามาดูการบ้านของเราดีกว่านะคะ การบ้านนะคะแบบฝึกหัดค่ะ หน้าที่ 45 นะคะ ให้หนูทำตามตัวอย่างค่ะ เดี๋ยวคลิปหน้าคุณครูจะมาเฉลยนะคะ สำหรับคลิปนี้ สวัสดีค่ะ